ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ กสทช.จะมีการเปิดประมูลคลื่นความถี่รอบใหม่ค่ะจะใช้รูปแบบการประมูลคลื่นความถี่ทุกกลุ่มในคราวเดียวกันเพื่อให้เกิดการแข่งขันด้านราคามากที่สุดท่ามกลางกลุ่มคนที่คัดค้านค่ะที่บอกว่าขอให้ยกเลิกการประมูลค่ะเนื่องจากกังวลว่ามีผู้ประมูลน้อยรายอาจจะทำให้ไม่เกิดการแข่งขันในด้านราคาค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.เชิญเอกชนผู้ยื่นประมูลคลื่นความถี่ย่าน 850 เมกะเฮิรตซ์ 1,500 2,001 และ 2,003 เมกะเฮิรตซ์ประกอบด้วยบริษัท To Move H Universal Communication จำกัดและบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดเข้ารับฟังขั้นตอนการประมูลและเข้าร่วมการประมูลรอบสาธิตก่อนที่จะมีการเปิดประมูลจริงในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ค่ะ รองเลขาธิการกสทช.ระบุว่าการประมูลคลื่นความถี่รอบใหม่นี้จะใช้รูปแบบการประมูลคลื่นความถี่ทุกกลุ่มในคราวเดียวกันต่างจากการประมูลครั้งที่ผ่านมาที่ใช้วิธีประมูลทีละย่านซึ่งจะเป็นรูปแบบที่ทำให้การประมูลมีการแข่งขันมากขึ้น
เป็นการประมูลแบบ multi-band auction ที่เรารู้กันนะครับ ก็มีแบ่งเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ แล้วก็ประมูลพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างจากคราวที่แล้วถ้าทีเดียวนะครับ มันก็อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันนิดนึงในเรื่องของ การจัดกลุ่มและการ สลับการประมูลเมื่อก่อนเนี่ยเป็นทีละช่วงๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ประมูลพร้อมกัน ในหลายๆนี้แต่ถามว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลไหมก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ต่างประเทศก็ใช้กันค่อนข้างเยอะในรูปแบบแบบนี้นะครับเป็นการประมูลนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มีการแข่งขันหนึ่งนะครับสองคือมีการใช้ ทรัพยากรอย่างมีคุณค่ามากที่สุดในการประมูลนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประมูลจะได้มีเวลาในการที่จะตัดสินใจของตัวเองในการที่ประมูลพร้อมกันว่าแต่ละท่านจะเลือกอย่างไร
โดยระหว่างการประชุมชี้แจงขั้นตอนการประมูลก็มีกลุ่มมวลชนนำโดยสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเดินทางมายื่นหนังสือเรียกร้องให้มีการทบทวนแล้วก็ยกเลิกการเปิดประมูลคลื่นรอบใหม่ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ออกไปก่อนค่ะเนื่องจากทางกลุ่มเห็นว่าการมีเอกชนที่มายื่นประมูลเพียง2รายซึ่งเป็นเอกชนที่ให้บริการอยู่แล้วอาจทำให้การประมูลไม่มีการแข่งขันอย่างแท้จริงแล้วก็จะกระทบกับการใช้บริการ ของผู้ใช้บริการในอนาคตอีกด้วยค่ะ